เอ็ม วี เพลง Desperate ของอัลบั้มสองถูกปล่อยออกไปแล้ว และเริ่มโปรโมตอย่างเป็นทางการ โฟโต้ชูตและบทสัมภาษณ์ต่าง ๆ ที่ถูกถ่ายก่อนคัมแบ็กก็ถูกปล่อยออกไปแล้ว สินค้าหลากหลายแบบทั้งโฟโต้การ์ดและแฟนกู๊ดต่าง ๆ เพื่อการโปรโมตรอบที่สองก็วางจำหน่ายแล้วเช่นกัน แถมพี่ชายแถวบ้านก็ประสบความสำเร็จหลังเปลี่ยนคอนเซ็ปต์รายการ เราก็เชิญเราออกไปอีกครั้งนึง เรตติ้งทะลุ สามเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนโฮม ตอบแทนบุญคุณสุดประทับใจ เป็นเพราะทุกคนเตรียมตัวกันอย่างหนัก เลยทำให้เสียงตอบรับของอัลบั้มสองดีกว่าครั้งก่อน ว้าว ดีมากเลยที่เราทำให้ดูหรูหราขึ้นโดยการใส่ ซี จี เข้าไปตามที่ซียุนบอก เลิศ สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย อ๊ะ ตรงนี้เหมือนภาพวาดที่ซียุนอธิบายไว้เลย ออกมาสวยจริง ๆ ใช่มั้ยล่ะ โล่งอกที่มันออกมาดี นี่อะไรน่ะ แบบร่างของซียุน ผลงาน ผู้กำกับดูออกก็เลยโอเค ก็โอเคแล้ว ยังมีข่าวดีอีกนะ หมดหวังติดปาปาย่าชาร์ตอันดับสามสิบแล้วล่ะ จะจริงเหรอครับ ไม่ได้ผิดพลาดอะไรใช่มั้ยท่านประธาน ความทรงจำตอนอัลบั้มหนึ่งเลยไม่ได้ดูชาร์ตจนบริษัทจะบอก จนกว่าบริษัทจะบอก จริงสิ แจอุนเช็คดูสิ ว้าว เยี่ยมมากเลย ต้องรีบไปขอบคุณในบัญชีฟออฟฟิเชียลแล้ว รีบโพสต์ให้หน่อยครับพี่ ได้เลย ดีแล้วที่เปิดบัญชีทวิตเตอร์ไว้ก่อน มีผู้ติดตามในบัญชีออฟฟิเชียลเยอะขึ้นเลยแฮะ ว้าว ดูนี่สิครับ มีคลิปรีวิวเอ็มวีของเราด้วย หรอ มีคลิปแบบนั้นออกมาแล้วหรอ ตื่นเต้นมากเลยที่เห็นยอดวิวขึ้นแบบเรียลไทม์ เราก็คอมเมนต์ไว้เยอะ เราก็คอมเมนต์ไว้ดีด้วยมั้ย ซียุน มีอะไรที่เตรียมไว้อีกรึเปล่าครับ อืม ฉันค่อนข้างจะตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเร็ว ๆ นี้น่ะ มีรายการติดต่อเข้ามาสองรายการ แล้วก็เรื่องวางแผนอัลบั้มที่สองด้วย ดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นแบบนี้เพราะซียุนเลย ก็จริงแหละ มันดูราบรื่นเกินไป ฮ่า ๆ ก็แค่โชคดีแหละครับ เหมือนว่ายิ่งตั้งใจมากเท่าไหร่ก็โชคก็จะช่วยมากเท่านั้น ซียุนทำเป็นไม่รู้เรื่อง อืม ใช่แล้ว ทุกคนตั้งใจแล้วก็พยายามกันอย่างหนัก <sighs> แต่ว่า แต่ไม่นึกว่าทางเคเอ็นจะยื่นข้อเสนอมาให้ก่อน ไปออกรายการช่องใหญ่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะ นายคิดว่ายังไงล่ะ อ๋อ ผมคิดงั้นเหมือนกันครับ ดี งั้นไหน ๆ ก็พูดขึ้นมาแล้ว มาคุยเรื่องนี้กัน ทุกคนฟังทางนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญอย่างนึงอยากจะประกาศ เรื่องสำคัญเหรอ มีข้อเสนอให้พวกนายไปออกรายการจังเกิล จังเกิล จังเกิลเหรอครับ เป็นรายการของเซอร์ไวรัสบอยกรุ๊ปของช่องเจเอ็น ทีมที่ชนะเลิศจะได้ขึ้นโชว์พิเศษของงาน เค เอ เอ็ม เอ เค เค เอ เอ็ม เอ เหรอครับ ยินดีด้วยนะทุกคน เราเพิ่งเดบิวต์กันไม่นานเอง ทำไมถึงมีรายการแบบนั้น แหม ก็ดูเหมือนลีดเดอร์ของพวกนายจะพยายามอย่างหนัก แค่โชคดีน่ะ ไว้จะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลัง ว้าว พี่ซียุนสุดยอดเลยครับ ได้รับข้อเสนอให้ไปออกรายการแบบนั้นเหรอเนี่ย โดซียุนของเรา ตะ ตื่นเต้นจัง ซียุนเจ๋งมาก ในฐานะหน้าใหม่ การไปออกรายการใหญ่ขนาดนั้นถือว่าเป็นเกียรติมาก โชว์ทุกอย่างที่พวกนายทำได้ให้เต็มที่ล่ะ ครับ ถ้าอยากเอาชนะเลิศในจังเกิล ณ ตอนนี้ถือว่าลำบาก รายการต่อสู้แบบนี้พลังของแฟนด้อมเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสสูงที่พวกเราจะจบลงโดยที่ไม่ได้รับความสนใจเลย เท่าที่จำได้จังเกิลได้จ้างโปรดิวเซอร์จากภายนอกได้ ให้จ้างโปรดิวเซอร์จากภายนอกได้ ถ้าตอนนั้นเราได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เป็นที่ยอมรับก็คงจะเป็นโอกาสที่จะชนะ มีใครที่กำลังดังอยู่ในรายการนี้บ้างนะ รายการที่ฮิตที่สุดในช่วงนี้คือ อันเดอร์กราวด์ คิดออกแล้ว นักร้องอาร์แอนด์บีฮิปฮอปเวน มิกซ์เทปที่เขากำลังจะวางขายจะดังมากที่สุดในเกาหลีและอเมริกา หลังจากนั้นเขาจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งในวงการเพลงที่แค่ปล่อยเพลงออกมาก็ติดชาร์ตอันดับหนึ่ง แต่ติดปัญหาอยู่อย่าง ตอนนี้เขายังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ ก็เลยหาตัวยาก เส้นเลือดดำ จริงด้วย เวน ในตอนนี้คงเล่นอยู่ในฮิปฮอปด้อมมูนิ เวน ตอนนี้คงเล่นอยู่ในฮิปฮอปมูนิตี้ ลองหาดูสักครั้งดีมั้ยนะ โหมดจดจ่อ เราพิมพ์ว่าเวน แน่นอนว่าบทความที่เกี่ยวข้องกับ โผล่มาเยอะกว่าเดิมอีกแฮะ หรือว่าเขาจะชื่ออื่น หาในฮิปฮอปคอมมูนิตี้ทั้งหมดแล้วก็ยังไม่เจอแฮะ เขาออกจากอันเดอร์กราวด์เมื่อไหร่นะ โอ้ เจอแล้ว ยะ ยะ ย้อนกลับไป ทำไมถึงสะกดเป็นภาษาอังกฤษล่ะ ตกใจหมด อึก ลองอีกทีดีกว่า ชื่อที่เขาใช้โปรโมตตอนแรก โดซียุน ทำอะไรอยู่ไม่หลับไม่นอน อา จัดเพลงที่ต้องใส่ให้พีดี เอ่อ จัดเพลงที่ต้องส่งให้พีดีน่ะ ต้องส่งตอนเช้ามืดแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันอยากได้ฟีดแบ็กเร็ว ๆ น่ะ นาย รู้แต่แรกแล้วใช่มั้ยว่าเจ้าของเอกสารนั่นคือคุณพีดีน่ะ แล้วนี่แอบเตรียมอะไรคนเดียวอีกแล้วล่ะ เรื่องนั้นฉันจะรู้ได้ยังไง เรื่องนั้นฉันรู้ได้ไง ตลอดนั่น ตลาดนั่นเป็นก็เป็นที่ที่เราไปซื้อทัดกันจองกันบ่อย ๆ ก็เลยบังเอิญน่ะ ก็จริง เราไปที่นั่นบ่อยเพราะโกแจอุน แต่ตอนนี้เบื่อทัดกันจองแล้ว ถ้าอยากกินบ่อย ๆ ก็น่าจะมีโฆษณาติดต่อมานะ ยังไงก็เถอะ อย่าหักโหมมาก แล้วก็รีบ ๆ นอนซะ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกได้ อืม เดี๋ยวจะรีบนอน ฝันดี หมอนี่หูตาไวในเรื่องที่ผิดปกติ คราวหน้าต้องไปร้านเน็ตมั้ยนะ เดี๋ยวนะ บีทคุ้น ๆ เจอแล้ว เวร ตอนนี้ใช้ชื่ออื่นอยู่สินะ ต้องส่งเมลไปหาแล้วล่ะ โคตรเจ๋ง ชื่อโดซียุนงั้นเหรอ รูปแจอุนออกมาสวยมากเลย กำลังทำของที่ระลึกงานแฟนไซน์ตอบแทนสำหรับการจำหน่ายอัลบั้มที่สอง ทานคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้อร่อยนะครับ หัวใจ เสร็จแล้วรอบนี้ผมเขียนไม่ผิดแล้วก็เขียนสวยด้วยครับ ดีมาก ตอนนี้เหลืออีกกี่แผ่นครับ แผ่นนั้นสุดท้ายแล้ว หา หมดแล้วเหรอครับ อืม น่าเสียดายจัง น่าจะเขียนไว้ยาวกว่านี้มั้ยนะ นั่นสิ เขียนใหม่ดีมั้ย เราไม่มีเวลาพอที่จะเขียนใหม่แล้ว ตอนงานแฟนไซน์คราว ตื่นแล้ว ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย แฟน ๆ จะชอบกันมั้ยครับ หวังว่าจะชอบกันนะ ตั้งตารอพรุ่งนี้เลย เข้าแถวด้วยครับ งานแฟนไซน์มิลเลียน ถ้าเห็นหน้าหล่อ ๆ ของพวกเขาแล้วพูดไม่ออกขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ ทำยังไงดี ตื่นเต้นมากเลยอะ ได้ยินมาว่าเอเดนเป็นลูกครึ่งใช่มั้ยคะ ครึ่งเกาหลีหรือครึ่งเทพบุตรไงล่ะ ฮ่าฮ่า แจอุนน่ารักสุด ๆ เลย เป็นนางฟ้ารึเปล่าเนี่ย ชางคยอง ตอนงานวันเกิดขวบแรก นายจับหัวใจฉันได้นี่ เสียงจองฮุนเพราะมาก ฟังแล้วเคลิ้มจนเกือบเดินตกท่อเลยแน่ะ ดีใจที่ได้พบนะครับ เอ็มวีรอบนี้เป็นไงบ้าง เขียนนี่ให้ด้วยได้มั้ยคะ ต้องสุดยอดแน่นอนอยู่แล้วสิ เอเดน ต่อไปช่วยทำท่าน่ารัก ๆ ด้วยสิ แบบนี้เหรอครับ แจอุน แจอุนจ๋า ฉันทำอัลบั้มนี้มาให้ล่ะ ช่วยรับไว้ด้วยได้มั้ย ว้าว จริงเหรอครับ คืออะไรเหรอครับ เปิดดูสิจ๊ะ ทำเองเลยเหรอครับเนี่ย ประทับใจมากเลย น่าเสียเสียดายจนไม่อยากแกะเลยอะ เดี๋ยวผมจะแกะดูอย่างระมัดระวังนะครับ ห้ามรับของขวัญนะครับ อ่า ทำไมไม่ได้ล่ะครับ ผมจะรับ บอกว่าไม่ได้ครับ ช่วยคืนให้เขาด้วยครับ บอกว่าไม่ได้ไง ไม่ เฮ้อ แป๊บนะครับพี่ดงฮุน มีอะไรเหรอ เรื่องของขวัญของแจอุนน่ะครับ ยังไงเขาก็จะได้ ยังไงเขาก็เพิ่งจะเป็น เรื่องของขวัญของแจอุนน่ะครับ ยังไงเขาก็เพิ่งจะได้ของขวัญจากแฟนคลับครั้งแรก รับไว้ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอก เราประกาศไปแล้วเพื่อป้องกันเรื่องที่ไม่คาดคิด อืม งั้นปฏิเสธเฉพาะของกินดีมั้ย มีการ์ดคอยดูแลอยู่ แน่นอนว่าน่าจะโอเคนะครับ บอกว่าไม่ได้ไงแจอุน นี่ของผม แจอุน เดี๋ยวก็เจ็บตัวเอาหรอก เดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ อืม ดูแจอุนสิครับพี่ อยากได้ซะขนาดนั้น แค่ครั้งนี้ แค่ครั้งนี้เถอะนะครับ นะ ก็ได้ก็ได้ แต่ห้ามพวกของกินนะ ของอื่น ๆ ก็ต้องตรวจสอบก่อนด้วย ขอบคุณครับ ดะ เดี๋ยวก่อนครับ ครับ ทุกคนเอาของขวัญยกเว้นอาหารมาทางนี้ หลังจากการ์ดตรวจสอบรอบนึงแล้ว เราจะส่งต่อให้เมมเบอร์เองครับ แบบนี้คงไม่เป็นไรหรอก หวัดดีซียุน สวัสดีครับ วันนี้ร้อนมากเลย คงเดินทางมาลำบากสินะครับ ไม่ลำบากเลย เพราะคิดว่าจะได้มาเจอนาย ก็เลยไม่ร้อนแม้แต่นิดเดียว อ๊ะ คนนี้ จริงเหรอครับ ค่อยยังชั่วหน่อย รู้ไหมซียุน ฉันเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่สมัยรุกกี้แล้วนะ จำชาจีฮยอกได้มั้ยได้รึเปล่า ใช่จริงด้วย ในชีวิตก่อน ตอนเป็นนูบอย ก็เป็นแฟนคลับของเราเหมือนกัน ซียุน เอ่อ คืองี้นะ ฉันตื่นเต้นมากจนพูดไม่ออกเลย ฮ่าฮ่า ค่อย ๆ พูดก็ได้ครับ ไม่นึกเลยว่ารอบนี้จะได้มาเจอในฐานะแฟนคลับของเราอีกครั้ง พี่จีฮยอกต้องจำได้อยู่แล้วสิครับ จริงเหรอ ดีใจจัง ฉันฟังทุกเพลงที่นายแต่งเลยนะ ฉันได้รับการปลอบโยนจากการฟังเพลงของนายทุกครั้งที่เหนื่อยเลยล่ะ ฉันชอบซียุนที่หล่อและใจดี แต่ก็ชอบนายที่มีฝีมือการแต่งเพลงมาก ๆ เหมือนกัน ฉันจะสนับสนุนนายต่อไปเรื่อย ๆ เลย อ๋อ แล้วก็ฉันก็เอาอัลบั้มมูฟมาด้วย ช่วยเซ็นลงตรงนี้ให้ด้วยได้ไหม ได้อยู่แล้วครับ จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ เอาล่ะ ทีนี้ก็ขยับไปข้างๆด้วยครับ คะ คะ แป๊บนึงนะคะ ยังไม่ แฟนๆคนอื่นรออยู่รบกวนช่วยรีบขยับด้วยครับ ขอโทษที่ช้านะครับ เอานี่ ขอบใจมากเลยนะซียุน ฉันจะตั้งตารออัลบั้มต่อไปเลยนะ กลับดีๆนะครับ ไอดอลถึงจะเก่งอยู่คนเดียว ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก แต่เพราะมีแฟนคลับที่มองความที่มอบความรักให้เราอยู่เสมอ เราถึงยิ่งเปล่งประกายในฐานะไอดอลได้ ขอบคุณเสมอเลยนะครับ พี่เจฮยอก ไว้เจอกันอีกนะครับ เพื่อตอบแทนแฟนๆ ที่ให้กำลังใจและชอบเราอย่างสุดหัวใจแล้ว เราจะทำทุกอย่างสุด เราจะทำอย่างสุดความสามารถเลย โห ให้ตายสิ รูปของคุณน้ำตาลก้อนนี่สุดยอดเลย ใบหน้าอัจฉริยะโดซียุน ฉันก็อยากเห็นเป็นเป็นบ้าง ทุ่มเงินค่าขนมไปตั้งหลายเดือน ทำไมถึงไม่ได้เนี่ย โห แบบนั้นก็ได้เหรอ นี่ อย่ามาทำให้หัวฉันร้อน เด็กๆอย่างฉันใกล้จะพักแล้ว คงไม่ออกไป เด็กๆอย่างฉันใกล้จะพักแล้ว คงไม่ออกอะไรแล้วล่ะ อืมอืม ไม่สนใจเลยนะ น่ารักกันจังนะ แค่เงินค่าแค่เงินค่าขนมก็คิดว่าจะได้แล้วงั้นเหรอ อะไรของเธออีก หนักจัง เอื้อ ว้าว แค่นั้นน่ะไม่พอสำหรับพี่ชองอูของฉันหรอกอย่า แล้วจะทำยังไงล่ะ รอบนี้ซื้อตั้งห้าสิบแผ่น แล้วก็ยังไม่ได้เลย ฉันด้วย ห้าสิบแผ่น ซื้อกันขนาดนั้น จะไม่เป็นไรหรอพวกเธอน่ะ จากนี้ไม่มีทางที่จะถอยหลังอีกแล้ว ฉันไม่รู้ ไม่รู้ ฉันลุยไม่ถอย ไม่รู้ ฉันลุยไม่มีถอย ถึงจะเป็นวันร็อกอย่างแท้จริง แฟนด้อมของวันสโตรก ถ้ากลัวกับอีแค่เรื่องแค่นี้ ก็ไม่มีทางที่จะได้เห็นหน้าพี่ๆ ตลอดชาติแน่ เอา พวกเธอ เอาไปคนละแผ่นสิ แจกอัลบั้มวันสโตรกฟรีจ้า ใครจะเอาบ้าง โอ้ ฉันเอา ฉันขอโฟโต้การ์ด ฉันเอาโฟโต้การ์ดซ้ำมาด้วย ถ้าอยากได้ ฉันจะให้ ฉันก็ควรเอาอัลบั้มของเฮนิกมาแจกด้วย รอบนี้ฉันซื้อทุกเวอร์ชั่นเลย แต่ไม่ได้เข้าแฟนไซน์ แต่ยังได้ แต่ยังไงก็ได้โฟโต้การ์ดครบทุกแบบเลยล่ะ ฉันยอมแพ้เรื่องแฟนไซน์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ฮ่าฮ่า แต่คุณชงชาซอกบอกว่าจะเอาของขวัญไปส่งแทนให้ แล้วก็ ก็เลยฝากเขามา แล้วพวกเฮนิกก็ถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ด้วย สุดยอด โคตรอิจฉาเลย คราวนี้พวกเขากำลังรวบรวมจดหมายจากแฟนๆ อยู่ ฉันก็จะเขียนด้วย ถ้ามีเด็กๆ อ่านแล้วก็คงจะดี ว้าว เมื่อไหร่เด็กๆ ของเราจะดังขนาดนั้นนะ อิจฉาไม่ไหวแล้ว คิมมิน ไปร้านขายของก่อนอ่านหนังสือรอบค่ำกันเถอะ จู่ๆ อะไรเนี่ย เดี๋ยวฉันเลี้ยงฮอกบาเอง โฮ้ งั้นก็ต้องพาไปเดี๋ยวนี้เลยสิ แฟนไซน์รอบนี้ของมิลเลียนแนร์ มีของตอบแทนให้แล้วก็เซอร์ไวรัว ๆ เลยล่ะ ฉันก็ฉันกำลังกลับ ฉันน่าจะไปด้วย อิจฉาจะตายอยู่แล้วดูนี่สิ เมื่อกี้ก็เอาให้ดูแล้วนี่ อ๊าก ของดีก็ต้องดูหลาย ๆ รอบสิ ลองดูโชว์ของมิลเลียนแนร์สักครั้งสิ ต่อไป ต่อให้ไม่สนใจยังไง ถ้าได้ดูละก็ต้องหลงใหลแน่ ๆ เดี๋ยวฉันจะส่งลิงก์ไปให้ในแชต ฉันไปละนะ เจอกันพรุ่งนี้ ใครบอกว่าฉันไม่สนใจไอดอลกันล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย กลับมาแล้วค่ะ ชีฮยอก เรียนรอบค่ำน่าจะเหนื่อยนะ ทำมะ ทำได้ดีมากวันนี้ รอสักครู่นะครับ แต่การฟังเรื่องของพี่จากคนอื่นแล้วมันขัดหู ฮิฮิ ซีฮยอก เสียอารมณ์ชะมัด ได้วันหยุดก็เลยมาเนี่ยนะ ได้วันหยุดก็เลยมานี่หรอ อ๊ะ รู้ได้ไงอะ นี่เธอหาข้อมูลดูด้วยหรอ เปล่าสักหน่อย จะเสียเวลามาหาทำไม เสียเวลางั้นหรอ ใช่แล้ว ชีฮยอกคงจะเหนื่อยมากสินะ ก็เข้าใจได้แหละ ฮัลโหล คุณชียุน คุณชียุนครับ อ๊ะ ลืมไปเลย ขอโทษด้วยนะครับคุณเวน พอดีคุยธุระมาแป๊บนึง เราเจอกันพรุ่งนี้ตามที่คุณบอกได้เลยครับ อ๊ะ จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ งั้นเจอกันพรุ่งนี้ครับ ชีฮยอง ถ้าต้องการอะไรก็บอกพี่นะ พี่ให้เงินได้ พี่ได้เงินมาแล้ว ชีฮยอก ชีฮยอก